สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะพลังงานของเขาเป็นใครนั้นนะเลือกกองไพ่ได้เลยนะคะมีไว้ไม่เลือกสีกล่องกล่องแรกพีระมิดสีเหลืองทองกองที่สองพีระมิดสีดำกองที่สามพีระมิดสีชมพูกองที่สี่พีระมิดสีขาวนะคะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นนะคะ ที่เขากำลังคิดถึงคุณคนที่เลือกกองไพ่ที่หนึ่งนะคะพลังงานของเขาเป็นใคร เขาและคุณนะคะ จะมีโอกาสได้เจอกันได้คุยกันไหม พลังงานของคนคนนี้นะ คนที่เขาคิดถึงคุณเขาเป็นใคร Knight of Wands นะคะ ผู้หญิงผู้ชายที่คนคนนี้ มีความรู้สึกนะหลงใหลในตัวคุณมากๆนะ The Lover ออกมาขยายในเรื่องของความรู้สึกของเขานะที่เขาชื่นชม นะในความเก่งความรู้ความสามารถของคุณนะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าตัวคุณตัวเขามีความรู้สึกเหมือนมากกว่าความเป็นเพื่อน นะคะ แต่ยังไม่ใช่ความรู้สึกของการเป็นแฟนกัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบหลงรักคุณแอบชื่นชอบคุณนะเป็นกลุ่ม สังคมเดียวกันนะเป็นเพื่อนของคุณได้ เป็นคนที่คุณรู้จักนะ เป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยกัน เคยแชทกัน แล้วแต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าลังเลนะไม่มั่นใจสงสัยในความรู้สึกของตัวเองว่า ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยนะคะ มันมีความที่แบบ เขาสงสัยว่าคุณกับเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า นะคะเพราะว่าเขารู้สึกแปลกๆกับคุณตั้งแต่ที่คุยกันแล้วนะ ตั้งแต่ที่แชทกันแล้วนะแต่เพียงแค่มันไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ จะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นแฟน นะคะ ประมาณเนี้ยแล้วก็มันเหมือนกับว่า อาจจะเคยมีคน นะที่เป็นกลุ่มสังคมของคุณเพื่อนคุณเพื่อนเขานะไม่สนับสนุนให้คุณกับเขารักกันชอบกัน นั่นแหละ คนคนนี้ที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวคุณตัวเขาอะนะว่า รู้สึกเหมือนกันไหมนะ เพราะว่าการคุยกันของคุณน่าจะเป็นในรูปแบบของการจีบกันอะนะคะ เป็นการที่แบบต๊อๆนะจีบจีบคุยคุยหยอกหยอกนะคะ มันมีความเป็นเพื่อนกันอยู่นะ แต่ความเป็นเพื่อนของคุณกับเขาคือ คนคนนี้อาจจะคบคุยหลายคนก็ได้นะการที่คุณกับเขาแชทคุยกันณตอนนั้นนะหรือว่าเวลาตอนเนี้ย มันเป็นรูปแบบของการที่คบหาดูใจกัน เขาแชทหลายคนเขาคุยหลายคน นะเขาก็เลยมีความไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ที่จะพัฒนา นะฉะนั้นคนคนนี้ก็มีความรู้สึก คิดถึงคุณนะ แต่ว่าไม่มั่นใจ ในการที่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาไปเป็นแฟน เพราะว่าคนอื่นไม่เห็นด้วยนะคะ เป็นเพื่อนดีกว่าเนาะอารมณ์นี้นะคะ มาดูซิว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้ไหมกองที่หนึ่ง เขามีความรัก เขามีความรัก มีความสนใจคุณนะคะ เขามีความอยากจะไปต่อนะ อยากจะคุยกันมากกว่านี้ อยากแชทกันมากกว่านี้นะ คุยกับเขาอาจจะคุยกันนะ แชทกันผ่านโซเชียลออนไลน์อย่างเดียว แต่สิ่งที่เขาคิดก็คือเขาอยากจะเจอหน้าคุณด้วย นะคะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยอย่าเพิ่งคุยจริงจังเลย นะ ประมาณเนี้ยว่าแชทกันเพื่อที่จะได้นะ รู้นิสัยใจคอเรียนรู้กันไปก่อน ก่อนที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์อ่ะ มันเป็นประมาณเนี้ยว่าคนคนนี้ยังไม่ได้ต้องการที่จะ เป็นแฟนกับคุณนะ แต่เพียงแค่อยากจะรู้นิสัยใจคอของคุณให้มากกว่านี้แค่นั้นเองนะ คนคนนี้ที่คิดถึงคุณนะคะ ถ้ามีโอกาสก็นะ อยากจะคุยมากกว่านี้ แชทมากกว่านี้ เรียนรู้นิสัยใจคอของคุณมากกว่านี้นะ มาดูซิว่าพอที่จะได้พัฒนาความรัก เป็นแฟนเป็นคนรักได้ไหม คิดถึงกันแบบนี้ เวดดิ้ง โอ้โห แต่งงานเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ ถ้าได้คุยกันมากกว่านี้นะ ถ้าได้เจอกันนะ ถ้าได้แบบเหมือนกับว่าไปสานสัมพันธ์กันนะ ไปฮันนีมูน โอ้โห เป็นรักแท้เลยเหรอนะคะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถึงขนาดแบบว่าจากที่แชทที่คุยธรรมดา จะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะ ไปฮันนีมูนนะ ไปใช้ชีวิตคู่ ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ เป็นรักแท้ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกนะคะ โอ้ยนะคะ ขนาดแบบคุยแชทๆเล่นๆนะเนี่ยนะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขาหน่อย แคปคอนราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ ออคอเรียราศีกุมชาวธาตุลม ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟ แซเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดิน วันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่ 10 11 13 แล้วก็ 19 นะคะ กล่องนี้คิดถึงนะ แบบไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ มีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นคู่รักเป็นแฟนแล้วก็แต่งงานกันนะคะ สวัสดีค่ะกองที่2 กับนะพีระมิดสีดำหัวข้อประเด็นที่ว่านะ ใครกำลังคิดถึงคุณแล้วความสัมพันธ์อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ตรวจสอบพลังงานนะของคนคนนี้คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ เขาเป็นใคร เขาคิดถึงคุณอย่างไรนะคะ แล้วมีโอกาสจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไหม พลังงานของเขาเป็นใคร คนที่คิดถึงคุณ The Devil นะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกก็ออกมาคิดถึงแบบ The Devil เลย ขอดูไพ่ขยายหน่อยสิ โอ้ยคิดถึงแบบหลงไหลคลั่งไคล้ นะคะ อารมณ์ที่แบบหมกมุ่นมากเลย หมกมุ่นในเรื่องของการที่แบบต้องนะคะ สัมพันธ์ลึกซึ้งนะจิกกระดือยกับคุณน่ะนะคะ อารมณ์นี้อ่ะนะคะ เพราะว่าดูสิ แต่มันทำอะไรไม่ได้นะ มันได้แต่คิดถึง มันได้แต่โหยหานะคะ คร่ำครวญนะ จนจะเป็นแบบเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วอ่ะนะคะ คือแบบว่า จะต้องนะคะ คิดถึงจนไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว กินไม่ได้นอนไม่หลับนะกระส่ายกระสับโอ้โหเศร้าใจเสียใจวิตกกังวลใจ มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ คือคิดถึงแล้วอยากจะมาหาอยากจะมาเจอคิดถึงแล้วอยากจะ ไปแบบจิกกระดือยด้วยกันไปฮันนีมูนนะคะ ประมาณเนี้ย แต่มันทำไม่ได้อะแล้วจะให้ทำยังไงอะนะมันได้แต่ เหมือนกับว่าคิดอยู่ในใจ นะหมกมุ่นมากคนคนนี้หมกมุ่นเรื่องของคุณมากนะคะคุณกับเขาอาจจะเคย นะคะ มีอะไรกันแล้วอะนะคะแต่ว่าคือมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาณตอนนี้เวลานี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าไม่ได้สานสัมพันธ์กันแล้ว แต่คนคนนี้หมกมุ่นเรื่องของคุณมากเลย คิดถึงแต่ตอนนั้นตอนเดียวกับคุณนะคะถ้าคุณเคย นะคะทำอะไรกันและกันนะคะ แสดงออกความรักเนาะ นั่นแหละนะคะ ประมาณนี้คนนี้หมกมุ่นมากอะนะ เรามาดูซิว่านะคะ คุณและเขามีโอกาส มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ The Devil ไง อาจจะเคยลึกซึ้งกันแล้วอะ คุณและเขามีโอกาสจะได้เจอกันไหม Eight of Swords หนึ่งดาบ นะคะ มันเหมือนกับว่าการเจอกันของคุณกับเขา มันอยู่ที่การตัดสินใจ ของ คนในครอบครัว การตัดสินใจของบุคคลรอบข้าง การตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่ นะ ที่จะเหมือนกับว่าบอกให้คุณกับเขา หรือว่าอนุญาตให้คุณกับเขา ได้มาเจอกัน นะ ได้มาเหมือนกับว่า ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันประมาณนี้ มันเหมือนกับ การที่คุณกับเขาจะได้เจอกันนะ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ การบอกกล่าว การอนุญาตของคนในครอบครัว หรือว่า คนคนนี้อาจจะไม่โสด ก็ได้ บางคนท่านคือคนคนนี้คือแบบเขาไม่ได้โสด เขาแต่งงานแล้ว เขามีครอบครัวแล้ว แต่เขาดันมาคิดถึงคุณ นะคะ เขาอยากจะมีอะไรลึกซึ้งกันกับคุณ เขาเคยนะคะ อาจจะดูแลคุณนะคะ อาจจะเปย์คุณนะ เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรก็ได้ แต่เขามาหาคุณไม่ได้ นะ เพราะว่าภรรยาสามี นะคะ ครอบครัวของเขาห้ามไว้ แม่เขามาเจอคุณก็เลยเหมือนว่า แต่เขาก็นะ พยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะแต่มันก็ทำไม่ได้อะนะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่าหมกมุ่นแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว นะคะ ฉะนั้น กองนี้คนที่คิดถึงคุณมากๆนะ เป็นคนที่แบบเหมือนเคยดูแลคุณอะเคยเปย์คุณนะคะ เคยให้คุณเป็นกิ๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเลี้ยงดูปูเสือคุณ แต่ตอนนี้คือเขาไม่โสด นะ คนในครอบครัวของเขาไม่อนุญาตให้คุณกับเขามาเจอกันมารักกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร กองนี้นะคะ ดูสิ7ถ้วยมันเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะเป็นความรักนะที่ไม่ได้เป็นรักเดียวอะนะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เขา นะมีหลายคนมีหลายบ้านนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า ถ้าคนคนนี้ ไม่เคลียร์ความสัมพันธ์นะทั้งหมด นะ แล้วไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้อีกนะมันเป็นพลังงานของตัวคุณที่แบบยืนยันเลยว่า เขาต้องโสดนะเขาต้องเคลียร์พลังงานเก่าเขาต้องเคลียร์สามีเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าออกหมดนะเพื่อที่จะได้เจอคุณครั้งหนึ่งนะคะมันเป็นประมาณนี้คือแบบเขาไม่โสดเขาก็มาหาคุณไม่ได้ นะเขาไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้นั่นเองคุณคนนี้คิดถึงคุณมากหมกมุ่นเรื่องของคุณมากนะคะ มันจึงเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรียกว่า นั่นไง release นะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนเขายังไม่เคลียร์ตัวเองอะนะคะ ยังไม่โสดยังไม่หย่ายังไม่เลิกนะคะแต่ว่าคุณเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกโหยหา ต้องการมากๆนะคะคุณเป็นความสุขของเขา คุณเป็นคนที่แบบว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้ว ชีวิตของเขามีความสุขนะคะประมาณนี้ playfulness อะนะความสดใสของคุณนะคะการได้แบบว่าใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณอะมันคืออะไรที่แบบดีที่สุดสำหรับเขา แต่ตอนนี้คือแบบว่าเขาไม่มีความสุขเลยนะคะเขาเครียดมาก เพราะว่าเขาเคลียร์ตัวเองไม่ได้ ลัคนาราศีของคุณนะคะ Water จารน้ำมีกรกฎพิจิก Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิกนะแล้วก็ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟวันที่เกิดของคุณแล้วค่ะเป็นวันที่1 5 17แล้วก็24ส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะต่อมากองที่3ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่แล้วเขาคิดถึงคุณเนี่ยนะเขาจะทำอะไร ตรวจสอบพลังงานของคนที่คิดถึงคนที่เลือกกองไพ่กองที่3หน่อยนะคะ เป็นพลังงานของใครเอ่ย คนที่กำลังคิดถึงคุณ พลังงานของชายหนุ่มหญิงสาวที่กำลังคิดถึงคุณนะคะแล้วเขาจะทำอะไรไหม พลังงานของคนที่คิดถึงคุณ เป็นพลังงานของ คนที่แบบเหมือนพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณ พยายามที่จะไม่ใส่ใจคุณแต่ไม่ได้นะคิดถึงวันเวลาดีๆคิดถึงนะคำพูดดีๆของคุณคิดถึงพลังงานดีๆของคุณนะความช่วยเหลือ นะคิดถึงการเอาใจใส่ดูแลของคุณ นะคิดถึง สิ่งดีๆในตัวคุณที่คุณทำให้เขานะคะแต่การที่เขานะหันหลังให้กับคุณเพื่อที่จะ move on นะมันเหมือนกับว่า มันยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ย อยากจะมาหาคุณมากขึ้นนะคะ อยากจะมาเจอหน้านะคะยิ่งเหมือนกับว่าพยายามจะ move on พยายามที่จะไม่คิดถึงแต่ยิ่งคิดถึงนะยิ่งเครียดนะคะยิ่งเครียดคิดมากคิดเยอะอยากจะมาตอนนี้เลยอ่ะอันนี้คือพลังงานรุนแรงมากเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนไม่มีความสุขเลยอยู่เพียงลำพังคนเดียว นะคะไม่มีใครมาปลอบใจเขานะคะโหยหาความรักมากเลยอ่ะเป็นพลังงานของคนที่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้างเพียงลำพังนะคะน่าสงสารมากเลย นะคือแบบว่าเขาอ่ะ คือพยายามจังเลย นะพยายามจะ move on จากคุณเรามาดูซิว่า คนคนนี้นะคะในเมื่อเขาโหยหาคุณขนาดนี้นะคะ เขาอยากมาหาคุณอยากมาเจอคุณอยากคุยกับคุณอยากเห็นหน้าคุณแล้วเขาจะทำอะไรไหม มันก็ได้แต่คิดถึงได้แต่รักได้แต่ชอบนะคะมันไม่สามารถที่จะกลับไป นะคะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า ให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มัน มั่นคงได้อีกกลับมาเหมือนเดิมได้อีก เป็นพลังงานของคุณแฟนนะคนรักนะความสัมพันธ์ที่เหมือน เรียกว่าเคยเป็นภรรยาเป็นสามีกันเคยเป็นแฟนกัน นะเคยเป็นคนที่คาดหวังจะแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอ่ะคนคนนี้นะคะกับคุณเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้อ่ะนะคะมันเหมือนกับว่าตัวเขาหน้าที่จะ รอไม่ไหว ประมาณที่แบบเหมือนไม่พร้อมในเรื่องของการเงิน ไม่พร้อมในเรื่องของการงานแต่อยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณอยากจะอยู่กับคุณตอนนี้เวลานี้อ่ะพลังงานของคนที่แบบ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่ลึกซึ้งกันแล้ว นะคะเป็นเหมือนเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นสามีกันแล้วแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันประมาณแยกกันอยู่อ่ะนะประมาณที่ตัวคุณไปทำงานที่นึงหรือว่าคนคนนี้เขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะแต่คุณกับเขาคือแบบอาจจะแต่งงานกันแล้วหรือว่ายังไม่ได้แต่งแต่ว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วอยากอยู่ด้วยกันแล้วแต่เพราะว่าภารกิจหน้าที่นะการหาเงินนะการสร้างครอบครัวนะการสร้างสมบัตินะคะการเหมือนกับว่าสร้างรายได้อะไรต่างๆทำให้คุณกับเขาต้องแยกกันอยู่นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะเป็นคุณภรรยาคุณสามีในอนาคตหรือว่าแต่งงานกันแล้วแต่ว่าแยกกันอยู่แยกกันไปทำภารกิจหน้าที่ของตัวเองนะคะมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร แล้วจะคิดถึงทำไมอะไรมากนักนะคะก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าเก้าถ้วยเนี่ยนะคะเขาเป็นคนขี้หึงนะคะเขาเป็นคนขี้หวงมากๆนะคะเขาเป็นคนที่แบบเหมือน มีนิสัยของความเป็นเด็ก นะมีนิสัยของความงี่เง่าง้องแงงนะเป็นผู้ชายที่ขี้หึงอ่ะนะเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนกับว่ามีนิสัยของความเป็นเด็กอ่ะนะคะถ้าเขาได้รักใครถ้าเขาได้นะเป็นเจ้าของใครถ้าเขาได้มีอะไรลึกซึ้งกันกับใครแล้วเขาแบบ คือหวงของเขา นะคะประมาณหวงอะไรที่มันแบบมีค่าเขาหึงคุณอ่ะคุณอาจจะสวยคุณอาจจะแบบดูดีมีเสน่ห์คุณอาจจะดูแบบ เขาส่งเงินให้คุณอย่างเงี้ยนะทำงานส่งเงินให้คุณแล้วคุณก็ไปศัลยกรรมตกแต่งสวยงามนะคะเขาก็เลยเกิดความหึงความหวงคุณอ่ะนะคะคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงมาก นะคะเขาก็น่ารักดีนะแต่ว่าเขาแบบ ประมาณเนี่ยว่าเป็นคน รักภรรยามากรักสามีมากขี้หึงขี้หวงมากนะคะก็เลยเหมือนว่าคิดถึงคุณแบบ มีนิสัยความง้องแง้งความเอาแต่ใจตัวเองนั่นเองนะคะโอ้ยอิจฉากองนี้จังเลยอะ มีภรรยาดีสามีดีเนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขา ไพรเซสราศีมีนชาวน้ำน้ำเมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธ เทอรัสราศีพฤษภชาวธาตุดินแล้วก็เนปจูนชาวธาตุดินนะคะวันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่2 12 15แล้วก็21นะคะกด subscribe ไลค์แชร์เนาะกองนี้น่าอิจฉาสุดๆ สวัสดีค่ะกองที่4นะคะพีระมิดสีขาวผมก็ไปได้ที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะแล้วเขาคิดถึงคุณเนี่ยเขาจะทำอะไรไหม พลังงานของคนคนนี้นะคะใครกำลังคิดถึงคุณมาก ตรวจสอบพลังงานของคนที่กำลังคิดถึงคนที่เลือกกองไพ่กองที่4หน่อย เป็นพลังงานของใครจ้ะ โอ The Hierophant นะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคนที่ ให้ความช่วยเหลือคุณให้คำปรึกษาคุณนะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะเป็นคนที่สอนสั่งเป็นคนที่เหมือนเปิดโอกาสให้คุณอะนะคะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะให้คุณไปเปลี่ยนแปลงให้คุณไปพัฒนาตัวเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าครูบาอาจารย์นะที่อาจจะเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้วิชาการของคุณต่างๆแนะนำแนวทางชีวิต นะท่านเป็นห่วงคุณมากนะคะเป็นผู้ใหญ่นะที่คอยที่จะให้คำปรึกษา ช่วยเหลือคุณอะนะคะเพื่อที่จะแนะแนวทางให้คุณนะทำแบบนี้นะมันจะดีนะนะคะแนะนำคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะเป็นห่วงคุณในเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตการเงินการงานหรือว่า คนที่ให้คำปรึกษาคุณอะนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ในรูปแบบไหนก็ตามนะเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เขาอะจะคอยชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะคะกองนี้เป็นครูบาอาจารย์ นะเป็นคนที่แบบรักคุณนะเอ็นดูคุณนะคะแนะแนวทางให้คุณไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเอง เรามาดูซิว่าคนคนนี้นะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เป็นพลังงานของ The Judgment นะคะ The Judgment เป็นเจ้ากรรมนายเวรท่านบอกว่า คุณกำลังจะหมดเคราะห์แล้วนะ เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปลดปล่อยคุณแล้วนะคะปลดปล่อยเพื่อที่จะให้คุณได้เจอ สิ่งที่ดีนะโอกาสต่างๆที่คุณเคยพลาด นะคะเคยผิดหวังเคยถูกหลอกเคยทำให้เสียใจเคยเหมือนกับว่าพลาดโอกาสไปอ่ะนะสิ่งนั้นจะกลับมาหาคุณความสุขนะคะความสมหวังขอให้คุณเหมือนกับว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองนะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทัศนคติของตัวเองนะคะคิดใหม่ แล้วก็ พยายามทำใหม่อีกครั้งหนึ่งพยายามอดทนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับว่าความสุขความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวยกำลังรอคุณอยู่คุณอย่าเครียดนะให้คุณปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปล่อยคุณแล้วนะแล้วคุณจะกำลังจะได้รับโอกาสดีๆการเงินการงานความสำเร็จความร่ำรวยความมั่งคั่ง นะคะเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นเลยให้คิดถึงตัวเองให้รักตัวเอง ให้พยายามทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะไพ่อย่าบอกอะไรกรณีอาจจะดูสั้นนิดนึงเพราะว่ามาในรูปแบบของคนที่ให้คำปรึกษาคุณอะนะเป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีกับคุณแล้วก็เมตตากับคุณคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนั่นเองนะแคนเซอร์หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณคุณพ่อคุณแม่ของคุณคนที่รักคุณนะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่เคียงข้างคุณนะกองที่4ลัคนาราศีของคุณนะราศีกรกฎนะคะชาวธาตุน้ำไฟธาตุไฟเมษธนูยูเรนัสจันทร์ลมมิถุนกุมแคปริคอนราศีมังกรธาตุดินแล้วก็วันที่เกิดของคุณเป็นวันที่4 10 20 แล้วก็23นะคะกด subscribe ไลค์แชร์เปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่นะกองที่4ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ